สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่ได้ไปหากินครับ สิอัปเดตนกด้วยครับมื้อนี้ครับ นกกระทานะครับที่เว้าไว้เที่ยก่อนครับ ว่าถ้ามันพอฟักสิเอาลงตู้นะครับ วันนี้ก็คาแต่ไปหากินบ่ได้อัพลงคลิปจักเที่ยนะครับ บ่ได้เอาลงช่องเที่ยครับ มื้อนี้พามาเบิ่งครับ ฟักได้หลายแล้วครับ ครับผม เริ่มฟักมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วครับ มีหลายรุ่นครับ ตอนคลิปก่อนผมว่าถ้าไข่เชื้อเริ่มมีเชื้อก็สิจั่งค่อยถ่ายลงให้เบิ่งนะครับ บัดนี้ก็พอถ้ามันไข่ได้หลายหน่อยผมก็ขนใส่ขนใส่อย่างเดียว ครับ ลืมคาวเลยครับ ไปหาใส่มองใส่ปลาไหลเซยพู้นนะ <laughs> วันนี้ก็เลยมาย้อนเบิ่งนะครับ ว่าเอาลืมคาวว่าสิเอาคลิปไอ้นกไว้ให้เบิ่งนะครับ มาให้เบิ่งมา ว่ามันไข่มันไปฮอดไสแล้วนะครับ ฟักหลายแล้วครับ ครับ ซุมอยู่ในตู้นี่ก็หลายครับ เฉพาะลูกนี่บนในนี่ก็20ตัวแล้วมั้งครับนี่ เอาให้น้ำก็เฮ็ดเองครับ เฮ็ดจากของเหลือใช้จากขวดน้ำขวดซอสหอยนะครับ นี่ปนกันครับทั้งเป็นแบบ กระทาไทยกับกระทาด่างญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันได้มาจั่งซั้นครับ นี่ครับ มื้อนี้ก็วันที่30สิงหานะครับ เอาฟักไว้จนลืมคาว จนว่า เป็นเดือนหมดแล้วครับปกติมันก็16มื้อ18มื้อฟักนะครับ จนใหญ่แล้วครับซุมนั้น ข้าจะไปหาปลา ลืมเอาลงเลยครับ นี่ครับ แต่มื้อนี้ทันได้ไข่อยู่ครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เลิกงานมาก็บ่เห็นไข่เลยครับ มื้อนี้สิพาไปเบิ่ง นี่ครับเบิ่งกบ กบก็เริ่มใหญ่แล้วครับ จัดไปหลายรอบแล้วครับ ทั้งต้มทั้งอ่อมทั้ง ปิ้งครับ ผัดทันได้ผัดกินอยู่แต่ว่าเขาเจ้ามาซื้อไปผัดก็ ชุดหนึ่งแล้วครับ เนี่ยผัก ปลอดสารพิษ แบบขี้นกแล้วครับ เอามาใส่งามดีอยู่ครับ ยามเราเอาไปตากแดดแล้วก็ขูดเอาใส่ถุงใส่หยังไว้ครับใส่ผักครับ <coughs> ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ พอไว้ส่ำนี้นะครับเนาะขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามนะครับ ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผม สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม